โอเค ถ้าเกิดคนไหนมาดูคงงงว่าแบบเมื่อกี้เขาทำอะไร ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับปอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมากับวิดีโอลองของ with SC นะคะ ลองของวันนี้นะคะปอจะมาลองของจาก Fenty Beauty ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะนี่มาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ Fenty เขาเพิ่งออก concealer มาใหม่นะก็คือ The Cure Concealer นี่เองแล้วเขาก็มี loose powder นะชื่อว่า Instant Retouch Setting Powder นะคะอยู่ตรงข้างล่างนี้ อันนี้ปอบอกตรงๆเลยทุกคนคือแบรนด์ Fenty Beauty เขาส่งมาให้ปอนะคะ แต่ปอเห็นแล้วปอแบบอยากจะมาลองเพื่อนๆทุกคนได้ดูมากแล้วปอถามเพื่อนๆใน Instagram นะคะว่าเพื่อนๆอยากดูรีวิวกันหรือเปล่าเนาะแล้วคือส่วนมากเลยแบบ 99% เลยบอกว่าอยากดูก็เลยจะมาทำให้ดูกันนะคะ ปอเคยลองใช้ตัว Foundation ของเขาแล้วนะ แล้วปอชอบถือว่าโอเคเลยนะคือแบบถือว่าชอบเลยแหละ แต่เดี๋ยวปอจะมาลองตัวอื่นให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะนี่คือหน้าตาตัว Pro Filter The Cure Concealer ที่เขาออกมาใหม่นะคะ จากที่ปออ่านใน pamphlet ที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่า Instant Retouch Concealer in 50 shades นะเขาจะมาใน 50 สีเลยนะคะ ตัว The Cure Concealer เนาะ แล้วเขาบอกว่า Concealer ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลบ dark circle ก็คือใต้ตาที่หมองคล้ำนะคะ blemish ก็คือแบบว่าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ติดทนนานนะคะ กันเหงื่อแล้วก็ไม่ crease ด้วยนะ แบบไม่ไหลเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ที่เขาเคลมมาคือแบบเป็นว่า full coverage สุดๆเลยสำหรับตัว The Cure Concealer ตัวนี้เนาะวิดีโอลองของอันนี้อย่างที่ปอบอกกันไปแล้วนะคะ ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ทางแบรนด์ส่งของมาให้ปอนะคะ แต่คือใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็จะมาบอกกันแบบตรงๆเลยนะคะ นี่คือการที่ปอลองใช้ครั้งแรกเลยนะ เออเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ปอจะลงด้วย primer ก่อนนะคะ primer ที่ปอชอบใช้อยู่ตอนช่วงนี้คือตัวนี้ของ YSL นะ ปอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปอชอบใช้มันจริงๆ หรือชอบใช้เพราะว่า packaging ของมันนะ แต่ปอก็ชอบ <laughs> มันคือตัว Touch Eclat Blur Perfector นะคะ หน้าตาของเขาแบบนี้ คือแบบ packaging มันน่ารักมาก มันคือแบบ Saranya C เลยอะชมพูทองอะไรอย่างเงี้ย ปอจะมาทาตรงเฉพาะที่เรามีรูขุมขนเนาะ คือไม่ได้จะทาทั่วหน้านะคะ อย่างเช่นของปอก็จะเป็นช่วงแบบข้างแก้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ปอว่าเพื่อนๆสามารถเห็นในวิดีโอได้เลยปอว่าแบบมันดูว่ามันเบลอรูขุมขนของเราออกไปได้จริงๆอะ แต่เวลาล้างหน้าก็เน้นล้างให้แบบมันสะอาดนิดนึงนะเพราะว่าไม่แน่อาจจะไปอุดตันรูขุมขนเราได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับไปเติมรูขุมขนเราถูกไหม แล้วปอก็จะมาลงตัวอันนี้คือตัว Fenty Foundation ที่ปอมีอยู่แล้วที่ปอแกะแล้วเนาะ ปอได้แปรง Foundation ตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็จะมาลองใช้กับ Foundation ตัวนี้กันนะ เพราะปอรู้สึกว่า Foundation ตัวนี้มันแห้งเร็วมากเลยทุกคน คือแบบถ้าเกิดแต้มทั่วหน้าแล้วค่อยมา blend อะปอรู้สึกว่ามันแห้งเร็วกว่า Foundation ตัวอื่นๆเยอะเลยนะคะ ปอเห็นในวิดีโอที่แบบ Rihanna เขาใช้อะไรเงี้ยเขาจะใช้ตัวเนี้ยเรียกว่าไง blend เป็นจุดๆไปเนาะปอก็เลยอยากจะมาลองใช้กันคราวนี้กันแบบ ไม่ต้องทาทั่วหน้าแค่ blend เป็นจุดๆไปเออแต่คือสีของตัว Pro Filter Foundation ตัวนี้คือแบบปอรักมาก เป็นสีที่แบบเฮ้ยเหมาะพอดีอะได้บอกยังสีที่ปอใช้คือเบอร์ 240 นะคะ ปอจะกดมาปั๊มนึงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกดเพิ่มเพราะอย่างที่บอกมันแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ใช้ตัว Foundation Brush ของเขาเบอร์ 110 เนาะมาแต้มให้ผิวเลย มันจะรอดไหมเนี่ยโอ้ god เขาใช้ motion อะไรในการ blend นะ ก็เห็นเขาก็ใช้ motion นี้ แต่ปอว่าใช้แปรงแล้วมันเปลือง foundation นะ นี่คือแบบกดไปปั๊มเดียวนี่คือหมดแล้วยังไม่ทันครึ่งหน้าเลยนี่ อันนี้คือ1ปั๊มนะคะ แต่ปอว่ามันจะต้องใช้อีกปั๊ม2ปั๊มครึ่งๆเลย <laughs> จะกลับมาใช้ฟองน้ำนะคะ <laughs> ฟองน้ำปอจะมาลองใช้ตัวฟองน้ำของเขาเนาะ Fenty Beauty Precise Makeup Sponge นะคะ มาแบบนี้ แต่คือมันนิ่มมากตัวเนี้ย นุ่มสุดๆ นี่คือใช้ครั้งแรกเลยนะ ปอว่าใช้ฟองน้ำน่าจะรอดมากกว่าสำหรับปอนะ ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่แบบหน้ามันแล้วก็อยากได้ foundation ที่เรียกว่าไงอะอยู่รอดตลอดทั้งวันแต่คือไม่หนาเกินไปอะตัวนี้มันไม่หนาเท่าตัว Estee Lauder Double Wear Foundation นะ แต่มันก็ไม่ปกปิดเท่านะทุกคน แต่คือมันก็แบบ มันพออะเออ <laughs> เห็นไหมทุกคนอย่างที่ปอบอกคือแบบปอว่าสีมันคือแบบ match กับคอปอดีมาก ถ้าเกิดรอให้มันแห้งนิดนึงนะ ต่อไปอะค่ะมาลงคอนซีลเลอร์กันดีกว่าเนาะตัว Fenty Beauty Pro Filter Retouch Concealer นะ สีที่ปอมีอยู่ตอนนี้คือ 210 แล้วก็ 230 นะคะ ใช้ 210 แล้วกันเนาะมาไฮไลท์ใต้ตา Applicator เขาก็จะเป็นแบบนี้นะปอจะมาลงใต้ตากันเลยนะคะ แบบที่ปอชอบไฮไลท์อู้ใช้เยอะไปไหมไม่เยอะหรอก ปกติก็ไฮไลท์ก็ใช้อย่างนี้เนาะ เฮ้ยเขาแบบ full coverage เนี่ยทุกคน ดูดิ grip มากอะ แต่ปอว่าถ้าเกิดคนไหนหน้าแห้งใช้แล้วปอมันน่าจะแห้งเกินไปเนาะแต่ปอใช้แล้วแบบ grip อยู่ดูดิ นี่ใช้ กับไม่ใช้ ใช้กับไม่ใช้นะคะ <laughs> มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด คราวนี้ปอจะลองใช้แบบ1 2 3แค่นี้บ้าง จะดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดแบบไม่อยากใช้แบบไฮไลท์เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ต้องใช้เยอะเลยทุกคนใช้แค่แบบ1 2 3ก็ดูไฮไลท์แบบเต็มที่แล้วดูดิ คือแบบอันนี้ปออาจจะใช้เยอะเกินไปด้วยซ้ำอะปอไม่รู้นะตอนแรกปอจะมาลงที่คางนิดนึงนะคะ แล้วก็1 2 3ดูกันเอาเองอะปอว่า มันดีอะ มันเป็นสีที่แบบโอเคสำหรับปอแบบไม่ได้ไฮไลท์ไม่เทาเกินไป แต่ก็ไม่ขาวเกินไป แต่เรื่องความติดทนนี่ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ so far ตอนนี้คือแบบในห้องปอแอบแบบยังไงอะร้อนใช่ปะมันก็ไม่ได้ละลายไปกับเครื่องสำอางปอนะแบบตอนนี้แอบเหงื่อแตกนิดนึงทุกคน <laughs> ถ้าเกิดทุกคนดูไม่ออกนะ <laughs> ปอจะ contour ด้วยตัว Fenty Beauty ตัวนี้นะที่ปอมีอยู่แล้ว สีมอคค่านะคะ เป็น contour stick ตัวเนี้ยปอใช้แล้ว บอกเลยนะว่า ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อครีมมันแบบ สีเขามันไม่ได้แบบที่ปอชอบหรือเนื้อมันแบบ ไม่รู้ดิทุกคนบอกไม่ถูกอะ่ะเออไม่ชอบขนาดนั้น แต่ก็โอเคอะ่ะอาจจะเป็นคนชอบแบบ contour ที่แบบยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกอะไรเงี้ยอันนี้ปอว่ามันเป็น feel แบบ bronzer มากกว่านะสำหรับปอมันเป็นการเติมสีให้กับหน้านิดนึง เติมมิตินิดนึงไม่ได้แบบปรับรูปหน้าขนาดนั้นนะ และการที่ถ้าเกิดว่ามัน blend ยากอย่างเงี้ยแล้วเรา blend เยอะเกินไปอะ่ะ มันจะทำให้ foundation เราหลุดด้วยทุกคน จะต้องใช้ motion นี้นะทุกคน แบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ย foundation มันจะได้ไม่หลุดนะไม่หลุดนะคะหลุดหลุดหลุดดิไม่ใช่หลุด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ขอกลับคำนะชอบ แต่แบบชอบบางโอกาสอย่างนี้ดีกว่าเออเฮ้ยมันก็สวยอะตอนนั้นพอใช้กับอะไรวะ มันไม่สวยวะหรือใช้กับ foundation อันอื่นไฮไลท์อื่นอาจจะเป็นเพราะนั้น ตอนนั้นอาจจะสีผิวอีกแบบนึงมันเลยแบบสียังไม่ได้อะไรเงี้ย พอจะ blend ออก ใช้ foundation brush เนี่ยแหละนะ blend ออกนอกจมูก แล้วเขาก็มี concealer brush มาให้ด้วยนะสำหรับปกปิดสิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ปอว่าปอไม่ชอบใช้แปรงแบบนี้สำหรับใต้ตาเนาะ เพราะว่ามันเกลี่ยยากทุกคน แต่ปอจะมาลองใช้กับที่ปกปิดสิวดูนะ สีตัว concealer ที่ปอจะมาใช้สำหรับปกปิดสิวรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย คือตัว Pro Filter Concealer เบอร์ 260 นะคะ นี่ปอจะใช้กระจกที่เขาให้มานะ สวยดี เพิ่งเห็น แล้วก็มองหากระจกอยู่นานนะคะ เกลี่ยกันเลย แปรงคอนซีลเลอร์เขาโอเคอยู่เลยนะ เพราะว่าปอแนะนำให้แปรงแบบนี้มาเกลี่ยสิวมากกว่าเนอะใต้ตาปอยังแบบคงชอบความ ใช้ sponge มากกว่าเนอะเราก็จะมาเซตทั่วหน้าด้วยตัว loose powder กันค่ะ อันนี้คือตัว Fenty Beauty Pro Filter Instant Retouch Setting Powder นะคะ รู้สึกว่าตัวนี้เขาจะออกใหม่เหมือนกันเนาะ สีที่ปอได้มาคือสี Banana แล้วก็สี Cashew นะคะ ปอว่าสี Banana น่าจะเข้ากับสีผิวปอมากที่สุดเนาะ Cashew น่าจะแบบ ออกแบบแทนไปนิดนึงมั้ยหรืออาจจะแบบใช้ตอนแบบ bronzer อะไรอย่างเงี้ยยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะปอจะมาลงสี Banana ก่อนนะ เปิดมาข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเป็นโลโก้ Fenty Beauty นะ แล้วเขาก็จะมากับพลาสติก อันนี้อีกอันหนึ่งเอาไว้แบบว่าสมมติเราใช้เสร็จแล้วเราก็สามารถปิดได้ให้แป้งมันไม่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยปอจะมาใช้แปรงที่เขาให้มาคือ 170 ค่ะ Powder Puff Setting Brush นะ อ่านแล้วแบบลิ้นพันกันมากเลยชื่อนี้ <laughs> เขาจะมาแปะเฉดสีกันนะคะ ก็ต้องไปดูกันว่าเฉดสีไหนเข้ากับผิวของเราอะไรอย่างนี้เนาะ ตัว description ของแป้ง translucent powder ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าคือทำให้ผิวเนียนเรียบนะคะทำให้ผิวไม่มันแบบ mattify แบบเนื้อ matte อะไรอย่างเงี้ย เออ bright and set แล้วก็ทำให้แบบว่ากระจ่าง ปอแบบปอ sucks กับการแปลอังกฤษเป็นไทยมากทุกคน มีหลายๆคนชอบถามปอนะว่าเฮ้ยคำภาษาอังกฤษนี้แปลเป็นไทยไง ปอแปลไม่เป็นไม่แปลไม่ค่อยเก่งอะแต่คือเข้าใจนะแต่แปลไม่ได้ brighten and set ก็คือทำให้กระจ่างใส กระจ่างสว่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใส มันไม่มีคำว่าใสเออ แล้วก็เซตก็คือแบบว่าเซตทั่วหน้าอะไรอย่างงี้เนาะทำให้หน้าอยู่รอด long wearing ตลอดวันนะคะ <laughs> เทคนิคของปอที่ปอเพิ่งเรียนรู้ตอนนี้เลยนะคะ คือปกติอะเราจะลงรองพื้นแล้วลงคอนซีลเลอร์เราจะ bake ใต้ตาเลยถูกไหม แต่ที่ปอมาค้นพบอันใหม่แล้วคือปอจะเซตแป้งทั่วหน้าก่อนแล้วก็ใต้ตาด้วยก่อนที่เราจะมา bake ใต้ตากันนะ ไม่งงใช่ไหมเออปอไม่เคยใช้แป้งสีโทนแบบนี้เลยทุกคนมันโทนแบบเหลืองๆส้มๆอ่ะ จะเซตไปทั่วหน้าเลยด้วยกันเนาะเออแต่เพราะมัน brightening อยู่นะนี่คือตอนเซตแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เซตนะคะ มันมีความแบบมีเพิ่ม tint สีเหลืองนิดนึงอะเราจะเซตไปเบาๆก่อนนะคะ ทั่วหน้าเลย แต่เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดใครหน้าแห้งใช้นะ หน้ามีโอกาสเป็นขุยได้ทุกคนแบบตัว foundation อะไรเงี้ยเพราะว่าคนหน้ามันถึงผิวผสมอะใช้แล้วจะดีมากๆ เข้ากับผิวมาก อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นด้วยนะ Fenty ถึงออก primer ที่เป็นแบบ hydrating primer มาให้เราใช้นะคะ เออ มันก็มีไว้ใช้ด้วยกันนะคะ <laughs> ทำให้หน้าเป็นขุยนะ เราก็จะมา bake ใต้ตากันนะคะกลัวแบบมันจะออกมาเยอะแบบจนแบบเลอะเทอะอะมันน่าจะมีวิธีคิดแบบ packaging ที่มันดีกว่านี้สำหรับ translucent powder อะคือไม่ว่าไงมันก็เลอะอะไม่ว่าดีขนาดมันก็เลอะอะโอ้ยเนี่ยออกมาเลอะแล้วไง ชีวิตฉันเลอะแล้วจะออกมาอย่างนี้เลยนะ จากที่เขาบอกเมื่อกี้นี้ <laughs> ปอจะมา bake ใต้ตานะคะ ด้วยฟองน้ำของเขานะกลิ่นแป้งเขาหอมดีนะ มีแบบมีกลิ่นส่วนตัวด้วยนะ ไม่รู้กลิ่นอะไรอะแต่หอมอะแล้วปอจะขอใช้ตัวนี้นะคะ ปอจะมาใช้เพื่อนๆดูกันตัวนี้คือตัว Morphe X Jeffree Star Sponge นะคะเพื่อนๆน่าจะรู้จัก Jeffree Star อยู่แล้วเนาะ แล้วคือตอนนี้เขาไป collab กับแบรนด์ที่ชื่อ Morphe นะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ชื่อดังที่อเมริกาเลยนะ แบบว่าของเขาถูกแล้วคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วคือตัวนี้คือ sponge ที่เขาออก collab มาเนาะ คือปกติมันจะเป็นสีแดงทุกคน แต่คือพอ collab มันก็เลยเป็นสีชมพูนะคะ คือมันจะมาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่คือปอออกมาใช้แล้วนะ เซตนี้นะคะ กล่องเนี้ยรู้สึกจะ 24 AU ดอลลาร์นะ ก็ประมาณ 500 กว่าบาทอะไรประมาณนั้นปอนคิดเลขไม่ถูกเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะ ราคาประมาณนั้นแหละ แต่คือปอเอามาใช้แล้วใช่คือปอแบบมีความหวังกับมันมาก เพราะว่าเป็น Jeffree Star นะแบบแล้วคือปอหวังมันมาก แต่พอปอมาใช้ลงรองพื้นทุกคนมันเหมือนกับเอายางลบมาตีหน้าตัวเองอ่ะ อันนี้คือแบบไม่ได้อะไรนะ คือแบบปอซื้อมาปออยากจะชอบมันนะ แต่คือปอไม่ชอบมากตอนที่แบบเอามาลงรองพื้นอะไรเงี้ย คือมันแข็งเกินไปอ่ะ แต่ตัวนี้นะคะ เอามา bake ที่ตาใต้ตาที่คางอะไรเงี้ย ดีมาก คือแบบชอบมากในการเอามา bake เนาะ แต่คืออย่างที่บอกนะ เห็นว่ามันใช้ bake ดีมากทุกคน คือแบบ Beauty Blender ก็ทำไม่ได้แบบนี้นะ ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีแบบแนวเฉียงอะไรหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ปอว่าปอชอบแป้งสีนี้นะทุกคน มันดูแบบ brightening ดีจริงๆ มันเป็นปกติเราจะใช้แต่แบบสี translucent ถูกไหมคะ แต่นี่คือมันเพิ่มเอฟเฟกที่แบบ bright จริงๆ โอเค เดี๋ยวปอจะรอให้แป้งเซ็ตตัวแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันแป๊บนึงนะ ปอไปเขียนคิ้วแล้วก็แต่งตามานิดนึงแล้วนะคะ แต่งตาปอใช้ palette ตัวนี้นะคะ Beauty Passport Melissa X นบลักนะ ปอชอบสีแต่งตาสองสีนี้ของเขามากเลยทุกคน มันได้ลุคที่แบบเป็นธรรมชาติ แต่เป็นแบบโทนสีสำหรับผิวปอแล้วแบบมันดูสวยอะ่ะ เออสีเขาสวยจริงอะ่ะ นี่คือโทนที่ได้มานะ ชอบมากของนี้ แล้วคือแบบคุ้มค่าคุ้มราคามาก โอเค แล้วก็จะปัดออกกันให้ดูเลยดีกว่าแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน brightening มากเลยนะทุกคน โคตร bright อะแบบทำให้ใต้ตาสว่างมาก แต่ว่ามันมีความแบบแอบแห้งนิดนึงนะ แบบสมมติใต้ตาปอเนี้ยถ้าเกิดปอใส่แป้งเยอะเกินไปมันดูเค้กนิดนึงนะทุกคน แนะนำให้แบบไม่ต้องใช้เยอะเท่าปออะปอชอบที่มันเฮ้ยตัวนี้คือแบบแป้งที่ปอจะมา bake ต่อไปในอนาคต แต่เดี๋ยวขอฉีด setting spray แป๊บหนึ่งเพราะปกติเวลาปอ bake อย่างเงี้ยปอจะฉีด setting spray ให้ทุกอย่างมันแบบผสมรวมกัน <laughs> นึกออกไหมโอเค จะมาฉีด setting spray ตัวนี้นะคะของ Morphe นะ อันนี้คือเพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกัน ซื้อมาพร้อมกับตัว Jeffree Star แล้วก็แปรงของเขาเนี่ยแหละ คือกดทีเดียวมันแบบออกมาหมดเลยไม่ต้องกดหลายๆรอบเนาะ เข้าใจที่ปออธิบายไหมไม่เข้าใจครับปอก็งงตัวเอง เนี่ยประมาณนี้ทุกคนที่ปอหมายถึงคือแบบมันกดค้างแล้วมันจะออกมาเรื่อยๆแบบ continuous spray <laughs> เติมแก้มนะคะด้วยตัว Wycon ตัวนี้นะ blush ปอซื้อมาจากอิตาลีเนาะ ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงแบบเหมือนผู้ชายกรนก็คือเฟรเซอร์กรนอยู่หลังไมค์นะ <laughs> นอนแล้วเฟรเซอร์เหนื่อย ไฮไลท์นะคะ มาลงตัว Kilowatt Hustle Baby นะคะ ตัว Baby ที่ปอมีตัวนี้ชอบมาก ใช้มานานยังไม่หมดเลยทุกคนเนี่ย จะใช้กับแปรง fan brush จาก Essilux นะคะ จะมาทาปากนะคะ ตัว Matte Melasse Candy Yemon ตัวนี้ของ Fenty Beauty เหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่นะคะพอเคยใช้ไปแล้วสีสวยมาก เป็นสีชมพูสดอะนี่ขนาดปอมีลิปมันอยู่ใต้ปากนะ มันยังแบบ glide on ได้ดีมาก สดๆดี <laughs> โอเค มาสรุปรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ ลองของของเรากันในวันนี้นะ สำหรับปอนะคะคอนซีลเลอร์ของ Fenty Beauty ตัวนี้นะ ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดคนไหนผิวแห้งปอว่ามันอาจจะแห้งเกินไป แล้วก็อาจจะทำให้ผิวเราเป็นขุยได้เนอะหรืออาจจะแบบลองใช้แบบ นิดเดียวก่อนอะไรเงี้ยเพราะปอก็ไม่แน่ใจเพราะปอเป็นคนผิวมันเนาะแต่ปอว่าสำหรับผิวมันคือแบบกริบมากทุกคน มัน full coverage มากจนแบบไม่ต้องใช้เยอะเลยอะ่ะคือเห็นป่ะที่ปอใช้ครั้งแรกกับแก้มสักข้างกับใต้ตาสักข้างนึงอะอันนั้นนะคือเยอะเกินไปคือแบบแค่แบบ3 dot แค่นี้คือแบบพอแล้วสำหรับไฮไลท์แบบเต็มที่นะ ตัว foundation ที่ปอบอกไปแล้วนะคะ จะต้องถ้าเกิดคนไหนหน้าแห้งผิวผสมนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้กับ primer ที่เป็น hydrating primer นะเพราะว่าสำหรับปอเนี่ยปอเป็นคนผิวมันถูกปะบางช่วงของหน้าปอที่แบบมีความแห้งนะ มันยังมีความแบบเป็นขุยนิดนึงนะแต่คือมันไม่ได้ทั้งหน้านะมันเป็นแค่แบบบางจุดสำหรับหน้าปอปอก็เลย assume ไว้ว่า ถ้าเกิดคนไหนที่แบบเป็นคนหน้าแห้งมากๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นขุยที่หน้านะคะ แต่ก็อย่างที่บอกคือที่แนะนำคือให้ใช้กับ hydrating primer ของ Fenty ก็มี hydrating primer เนอะถ้าเกิดคนไหนเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง ตัวนี้ปอว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องปกปิดรูขุมขนนะแป้ง loose powder ตัวนี้ที่ปอลองใช้คือสี banana นะคะ คือมันดีมากทุกคน คือปอไม่เคยลองใช้ เรียกว่าไงอะแป้ง loose powder ที่แบบมันเป็นสีมาก่อน เคยใช้แต่แบบ translucent อะไรอย่างเงี้ย ก่อนใช้ปอก็แบบมันจะแบบแปลกๆบัวมันจะเข้มไปปะวะ แต่คือพอใช้แล้วแบบมันดูนวลมากอะ ทุกคนก็น่าจะเห็นจากในกล้องเนาะ มันไม่ได้ออกสีแบบแปลกๆอย่างที่ปอคิดไว้เนาะ แต่ปอว่าแป้งตัวเนี้ยอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าผิวแห้งอะอย่าโบกเข้าไปเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดโบกเยอะมันจะแบบ มันจะ cakey นะทุกคน ตอนแรกที่ปอโบกเข้าไปเยอะมันก็แอบ cakey เนาะ แต่พอปอลงด้วยตัว setting spray ตัวเนี้ยทั่วหน้าค่ะแบบที่ปอใช้ปกติมันเหมือนกับมันก็ผสมทำให้แป้งแบบละลายเข้าผิวเรามากขึ้น มันก็ดูดีมากขึ้นเนาะแต่คือถามว่าตัวนี้จะไปใช้ไหมใช้แน่นอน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 ปอก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอลองของวิดีโอนี้กันนะคะ มารีวิวไอเทมของ Fenty Beauty ให้ดูกันหลาย ๆ ตัวเลยนะ เอาจริงปอส่วนตัวแบบไม่อยากจะลำเอียงนะ แต่ก็เป็นคนชอบริฮันน่าอยู่แล้วแหละ แต่คือที่มารีวิวนี่คือไม่ได้ลำเอียงนะ แต่ไม่รู้ว่าลำเอียงไปหรือเปล่า แต่คือแบบใช้แล้วปอก็ชอบจริง ๆ แล้วก็ชอบริฮันน่า <laughs> item ของ Fenty Beauty นะคะเพื่อนๆสามารถไปซื้อกันได้ที่ไทยรู้สึกเป็นที่ Sephora อย่างเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่แบบอเมริกาอะไรเงี้ยเขาจะมีเว็บไซต์ของ Fenty Beauty ของเขาด้วยนะคะก็หวังว่ารีวิวลองของวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยถ้าเกิดคนไหนแบบกำลังแบบตัดสินใจจะซื้อตัวนี้ดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้อยู่เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ อย่าลืมกด Like thumbs up ให้ปอหน่อยนะคะ แล้วคนไหนที่เพิ่งเข้ามายังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ปุ่มสีแดงด้านล่างเลยนะคะ เราจะได้กลับมาเจอกันอีกเนาะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย มา